สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านเข้าสู่รายการหลังคาเดียวกัน
หลังคาเดียวกัน
นี่แต่งตัวไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะวันนี้จิ
ก็ไม่ปรึกษาใครด้วยนะเพราะว่าหยิบอะไรใส่
มีจิโกมาบุกนะหล่อล่ำเซอร์
นี่แหละอันนี้แหละคือเหตุผลที่ไม่กลัวโดยเฉพาะสาวๆดิฉันว่าวันนี้เนี่ยคงหลายคนตั้งตา
แต่เขาเป็นสุภาพบุรุษ
ตั้งตารอค่ะคุณขาพบกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าคุณอ๊อฟค่ะพงษ์พัฒน์วชิระประจงและคุณเต๋าสมชายเข็มกลัดค่ะ
พบเลยได้ไหมครับ
ชอบเสื้อจังเลยอ่ะ คู่นี้นะวันในในที่สุดวันหนึ่งก็มาได้เสียกันจนได้
เอ้ย
ก็เห็นเตะบอลด้วยกันมาตั้งนานแหม
ดูวิธีการเรียกของของของคุณเต๋าก็เรียกรุ่นพี่เขาก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะเต๋าเรียกว่าอะไรนะ
เอ้ยเขา
ป๋าออฟครับ
ป๋า
ดีคิดดูดิ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ป๋าออฟป๋าออฟ
ทำไมต้องเป็นป๋า
แล้วป๋าเรียกเขาว่าไง
พี่เต๋า
พี่เต๋าเลยเหรอ
คือให้มันพันๆกันมั่วๆคนงงเล่น
นับญาติไม่ถูกเอาไว้
ครับ
เดี๋ยวก่อนทำไมถึงป๋าคะคุณ
ครับ ก็มีความรู้สึกพิเศษครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราเรานับถือใครหรือว่าเราจะเรียกหัวหน้าแก๊งเนี่ยจะเรียกธรรมดาไม่ได้มันต้องมีคำจำกัดความนิดนึง
อ๋
มีคำนำหน้าชื่อ
อพิเศษ
อืม
พิเศษ
ไม่แต่เขาอยู่ชมรมเดียวกัน
ทำไมอ่ะ
น่าจะคุ้นเคยกันดี
แน่นอน
ชมรมคนเกรงใจภรรยา
กลัวเมียพี่
แม้ทำอย่างกับตัวเองไม่อยู่ชมรมอย่างนั้นอ่ะ
เอาเหรอ ไม่ไม่ไม่ใกล้ๆกันของผมบูชา
อ๋อเหรอ
ใกล้ๆกันละไม้กัน
เราจะเรียกว่ากลัวเกรงดี
ถูก
อ่า
ฮะ
ครับ ลงมาทานข้าวได้แล้วครับ เพื่อนผมเพื่อน
เฮ้ยเขา
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ผม
เขายืนปกติด้วยนะ
อะโธ่
แล้วถ้าแดงอะแดง
ฮะ
แดงมา
โอ้โหคานคานถ้าจะถ้าจะตาม
ใครคานใครคาน
ถ้าจะตามผมมาทานข้าวต้องคานภรรยาผมต้องคาน
แล้วคุณล่ะ
อยู่ใต้เตียง
คานเฮ้ยออกมาจากเตียงเลยแล้วมึง ไม่ขำว่ะ
ก็นี่ไงช่วย
อีจะทำ
ลึก
ช่วย
ลึกลึกไปลึกไป
ช่วย ช่วยป๋าอยู่
ลึกไป
เอากลายเป็นชมรมคนกลัวเมียไปแล้ว
อ่า
ใครกลัวมากกว่ากัน
ก็ตามๆกันมาครับ อ้าวขำ
แล้วใครนำใครนำล่ะคุณตามใครใครตามใครตามใครนำ
เขาต้องนำก่อนนะครับ
เหรอ
เขาเป็นลูกพี่เขาต้องนำก่อน
เขาก็เกิดก่อน งั้นคำถามนี้ต้องตอบได้เลยเพราะว่ามีจิตใจคล้ายๆกัน
ตอบเลยเหรอครับ
ตอบเลยตอบเลยไม่คิดนานเลย
ได้เลยครับ
มา
เออ ทายซิว่าป๋าเราเนี่ย
ครับ
เขาจะเปรียบเทียบภรรยาของเขาเนี่ยเหมือนผู้หญิงแบบไหน
อ่ะเรามี
ครับ
ป๋าเนี่ยฮะป๋าออฟจะเปรียบเทียบภรรยาของตัวเองเป็นผู้หญิงแบบไหน
สามแบบด้วยกันค่ะแบบ
ครับผม
สามแบบแบบแรก
แรก ผู้กุมอำนาจตัดสินเด็ดขาดแบบ
สูสีไทเฮา
สีไท
ป๋าหน้าเหมือน
เฮ้ย
แค่เห็นภาพยังกลัวขนาดนี้กลัวลนลานนะแหม่ม
เออเออแต่เหมือนแต่เหมือนแต่เหมือน
ไม่ใช่เขาเอาหน้ามาใส่ด้วย
ต่อ
แต่เหมือนจริงนะอันนี้ภาพที่หนึ่งนะ
นี่แค่เห็นภาพนะยังสะดุ้ง
แบบที่สอง
เออ
คิดว่าภรรยาเป็นสวยเผ็ดดุ แบบเซ็กซี่เล็กๆชาลีแองเจิล
เอ
ชัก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 คุณเคยเห็นเขาเตะไหม
เคยเคย
ดิฉันชอบเหรอ น่ารัก สดใสหน่อมแนม
ขอขอกลับบ้านเลยนะป๋า เอาไปให้เมียดูฮะ
เห็นเป็นแบบน้อยหน่าแฟนฉัน
เฮ้ยแล้วภาพที่เห็นก็ต้องกลายเป็นหนังตลกทันทีอ่าถ้าตอบถูกนะถูกหกข้อนะผมว่าให้อีกหนึ่งหมื่นบาท
สนับสนุนโดยโฟร์โมสเตรียมพร้อมกับชีวิต
นี่เพิ่งจับเมียไว้ผมทรงนะ คิดได้ไงวะ
มันหลอนมากนะ มันหลอนมากเนี่ยครับเหลือหนึ่งกับสอง
ครับ
ค่ะ
ส่วนก็ถ้าซูสีไทเฮานี่โหดไปอย่างที่เต๋าบอกแล้วก็ไอ้อย่างเงี้ยใช้กับผมไม่ได้
โหดไปไหม
ครับ
คือจะมาสั่งสั่งสั่งอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ทำ
ครับ
ผมไม่มีไม่มีทางสั่งผมได้
นี่
เพราะ
มันต้องลงมือลงเท้าแบบนี้ครับ มันต้องเฮ้ยเป็น
อย่าอย่ามาสั่ง
เออ
สั่งอย่างเดียวไม่ทำ
ต้องให้ลงมือ
ต้องเตะ
มันต้อง
ลงเท้า
ด้วย
ต้องมีแบบฟาดงวงฟาดงาด้วยเพราะฉะนั้นรับไปใจหนึ่งดวง
เธอลืมไปแล้วว่าเราอยู่หลังคาเดียวกัน
ช่วงที่หนึ่งสนับสนุน
วันนี้นะครับหลังคาเดียวกันของเรา รูปร่างหลังคาก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าคนภายใต้หลังคาวันนี้นะครับมาจากชมรมคนเกรงใจภรรยาหรือพูดภาษา
ทำไมคะ เออแล้ววัย
อ่า
ชาวบ้านว่าคนกลัวเมียนั่นเองนะฮะ
แล้ววัยกลัวเมีย แล้ววัยเขาใกล้ๆกันด้วยเนาะ
หุย
โอ้ย ทำไมคุณหุ้ยแรงขนาดนั้นล่ะคะ
ไม่ใช่
มีคนหนึ่งตกใจมีคน
ถ้า
คำพูด
หนึ่งยิ้มครับ
ใช่คำพูดเดียวสามารถสร้างความรู้สึกตรงกันข้ามให้กับคนสองคนได้
ถ้า โอ้โหย
แล้วใครกลัวเมียกันเนี่ยสรุปนะเต๋า
ก็ตามๆกันมาเอ้ย ก็ตามๆกันมานะป๋านะ
เฮ้ยแต่คุณไม่มีภาพกลัวเมียนะ
ถ้าดูดีกรีแล้วเนี่ยนะ
คุณเต๋าคุณมีภาพกลัวเมียคุณไม่มีภาพตรงนั้นนะ
นิดๆหน่อยๆครับ คือจริงๆผมก็ต้องนัดกับเมียว่าเอ้ยวันนี้ผมขอ
คือ
ขออะไรครับ
คือวันนี้ขอขอแบ่งนิดนึงอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอออย่าอย่า
โอ้มีเตรียมอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีครับ
มีเขียนสคริปต์ออกก่อนออกนอกบ้านด้วยนะคุณนะ
มี
เออวันนี้วันนี้ขอเล่นบทบาท
เหมือนกันผมก็ผมก็ขอ
ของของของคุณอ๊อฟขอ
ผมผมมาขอแต่เขาไม่ให้อะ
เขาเขาสมบทบาทบ้างฮะเขาไม่ให้ฮะ
ถ้าถ้าคุณถ้าคุณอ๊อฟเป็นคนกลัวภรรยาถ้าคุณเต๋าจะกลัวเนี่ยต้องกลัวกว่ากี่เท่า
โอ้ยถ้าผมจะกลัวกว่าครับ
น้อยกว่าหรือมากกว่า
น้อยกว่านิดนึงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิด
ไม่เขาพูดรู้เรื่องเหมือนวันนี้นัดก็เต๋ากลับดึกนะ
ครับ
ก็ก็คือกลับดึกอะ
ก็ไม่โทรตามใช่ไหม
ไม่โทรตามด้วย
นิดหน่อยครับมีมีบางโอกาสถ้าแบบเลทมาก
แล้วของพี่อ๊อฟล่ะคะให้ให้ถึงเที่ยงคืนไหมคะ
ครับ อ๋อผมอย่างผมมากำหนดอะไรไม่ได้หรอกครับ ครับ
ได้ยันเช้าเลย
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์จะมากำหนดเลย
ไม่มีสิทธิ์จะไปกำหนดอะไรครับ
ๆเพราะ
จริงๆ
ของเราไปได้เรื่อยกี่วัน
คือผมตรงเวลาเป๊ะครับไม่ต้องห่วงฮะ
ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลย
ชอบใจ
รับรองเป๊ะเลย
กรี๊งมาครับถึงแล้วครับ
ป๋า น้องๆก็ชอบใจอ่ะนะ
คือแค่หยิบโทรศัพท์ เที่ยงต้องถึงพอหยิบโทรศัพท์เอียด นี่รถจอดพอดีตรงเวลาเป๊ะ
เป๊ะเลย
ไม่มีสิทธิ์จะมานั่งว่านั่งด่า
เพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าไปไม่ได้
ใช
เออไม่มาหืออือ
่
ไม่ต้องมาประเภทจะใช้ผม ล้างจานหุงข้าวอะไรอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์
ไม่ต้อง
ไม่มีสิทธิ์
ทำก่อนหมดทุกอย่างครับ
ทำเอง
ไม่ต้อง
ไม่ทันได้ใช้
ไม่ต้องใช้ไม่ทันใช้เลย
เฮ้ยจะมาจงมาใช้อะไรคน
ไม่ทันได้ใช้
ไม่
นี่คน
ใช่
ไม่ใช่ทาส
อืม
แต่เราเป็นคนที่รู้จักหน้าที่
เหรอฮะ เหรอฮะ
อุ้ยทำไมเศร้าเยอะ
แต่เขาเขาแต่เขาน่ารักกันนะเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาก็จะแบบเหมือนปลอบกันอะ
เออ
มีพูดปลอบ
คือผม
ไม่ใช่ผมพยายามสร้างภาพให้มันเห็นว่าอีกหน่อยอนาคตมึงก็น่ากลัวเต่า
โดยเฉพาะเรื่องเงินค่ะคุณขาพี่อ๊อฟต้องจะต้องรู้เทคนิคมากกว่าในการซ่อนเงิน
นั่นเอง ทำไมครับ อ๋อใช่เพราะว่าไม่มีสิทธิ์จะไปใช้เงินเองเพราะว่าแล้วภรรยาก็ไม่ใช่ เอ ที เอ็ม ให้กดได้ง่ายๆนะฮะ
ใช่
กดแล้วมีถีบ <laughs> กดไม่ได้
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถึงมีเทคนิคในการซ่อน
วันละเท่าไหร่บอกไปในกรุงเทพเท่าไหร่
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามสิบบาท
รักษาทุกโรคอะป่ะ
รักษาทุกโรค
สามสิบบาท
แล้วตอนนี้ครับ
สองร้อยสี่สิบแปดก็สี่สิบแปดบาทสิ สองห้าสี่แปดก็สี่แปดบาทคุณแซมปีละบาท
เพราะฉะนั้น
เพิ่มปีละบาทคุณจะเอาอะไรมากมาย
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าให้ให้ให้แบงค์ห้าสิบต้องกลับมาทอนสองบาท
ต้องทอนสองบาทนะ
ครับหยอดกระปุก
ถูกต้องสองบาทครับสองบาทต้องทอนสองบาท
ถ้าต่างจังหวัดล่ะครับ
ต่างจังหวัดนี้ก็คือว่าก็สี่สิบแปดบาท
เอาไม่ได้บวกค่าอะไรต่างจังหวัดเลย
มีอะไรค่าค่าต่างจังหวัด
น้ำมัน
น้ำมันก็เติมไปสิเต็มถัง
เติมไว้แล้ว
เขาเติมไม่ให้เลย
ถ้านอกเส้นทางเมื่อไหร่ก็เดินเอาเพราะ
โอ
กด
ว่าเป็น้ตามนั้น
กดเลย
อืม
เมืองการร้อยเจ็ดโลไปกลับต้องร้อยสิบสี่เป๊ะ
ขนาดนั้นไม่มีไม่มีวอกแวกอาหะไปกรุงเทพไปกองถ่ายเขาก็เลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่มี คือ รถบรรทุกอยู่ข้างหน้ากูยังไม่เลี้ยวหลบเลย
ขนาดนั้นใช่ไหม
หรือใบเกินทุกวันนี้ผมมีอะไรอยากได้ผมก็บอก
ตรง
บอกเลย
แล้วตอนนี้อยากได้อะไรป่ะ
บอกเลย อยากได้อยากได้มอไซค์
บอกสิบอกยัง
ก็เห็นอยากได้ทุกทีอ่ะ
ก็บอกเขาก็ยังก็ต้องอ้อนไปเรื่อยๆสิมันมันอะไรที่ได้มายากก็ถือว่ามีความสุขนะคุณ
ใช่ครับตอนนี้ก็
มันจะมีคุณค่า
แซม
ช่วยๆ
ใช
ทางใจ
กันตะล่อมอ่ยู่ฮะ
เราเราก็แบบว่าเออก็ขอไปเถอะเชื่อเถอะวันหนึ่งก็ต้องใจอ่อนนะจ๊ะ
เข้าทางก็ล่าสุดนี่ผม
ขอบคุณครับเมียผมให้เขาให้
ผมเพิ่งซื้อ
ให้ป่ะ
ให้
มอไซค์ไปไงป๋าดูคาตี้นี่ เพิ่งซื้อมอไซค์ใหม่มาก็ไม่รู้จะบอกไงเหมือนกันครับก็มีวันหนึ่งก็แบบอยู่ที่บ้าน เขาก็นั่งถูนู่นถูนี่เช็ดนู่นเช็ดนี่ผมก็นั่งอยู่ก็ช่วยทำไปเอ้ยคุณมีอะไรจะบอกเขาถ้าเขาหันกับควับกลับมาเลยนะ ซื้ออะไรอีกแล้วอะ
ง่ายรู้ทันที
จริงๆครับเพราะว่ามันมันหนีไม่พ้นอ่ะ
ก็หันควับเลยนะซื้ออะไรกัน
อ่า
ซื้อมาแล้วดิ
ใช่
มันเขาขายถูก
อืม
ลูกเขาจะเข้าโรงเรียนไปจ่ายค่าเทอม
ดูมีเหตุผลนะดูเหตุผลดี
มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเต๋า
ช่วย ช่วยเขา
มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เนี่ย ครับอันนี้ผมว่าจริงๆมันก็เป็นความภูมิใจของผมนะครับที่
สอนไม่ดีครับ คือจริงๆผมไม่ได้คิด ป๋าเป็นคนคิดครับ
อ้าว
เฮ้ย
เอ
เหรอ
โยนมา
้ย
โยนมาซะ
อ่ะฟังคุณเต๋าเล่าคนเดียวดูมันยังไงไม่รู้นะต้องให้เออให้นัดเล่าด้วยละกัน
ดูใส่ร้ายนะ
อ้า
อ่าเชิญค่ะ
ว <laughs>
ที่เขาลือกันว่าคุณเต๋ากลัวภรรยานะคะ จริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่หรอกค่ะคำว่ากลัวนี้นะคะไม่อยากให้ใช้เพราะว่าถ้ากลัวแล้วเนี่ยคือจะไม่กลับบ้านนะคะเพราะว่ากลัวไงคะเลยไม่กล้ากลับ ช่วงนี้คุณเต๋าค่อนข้างจะทำงานหนักนะคะเต๋าจะเป็นคนปวดบ่าบ่อยนะคะ ปวดทุกวันก็จะนวดให้อะค่ะ ก็นวดให้บ่อยมากเป็นประจำส่วนใหญ่ถ้าอ้อนเหรอคะอยู่กับคนเยอะๆหรือว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะก็จะแบบว่า ชอบหอมโชว์อะ <laughs> ชอบโชว์สาวอะอยากจะให้เขารักษาสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้คุณเต๋าเป็นพ่อบ้านที่ที่เรียกได้ว่าทำงานนอกบ้านเยอะ อยากจะให้ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ขอให้ไปไหนปลอดภัยแล้วกันค่ะ เพราะว่าก็คงจะเป็นเรื่องแบบนี้ก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีเราจะได้ไม่ต้องห่วงมาก
นั่นแน่ ไม่แต่ไม่แปลกนะเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ที่ชอบหอมภรรยา
ครับ
แล้วผมมักจะบอกกับกับทุกๆคนอ่ะเพื่อนทุกคนว่าเฮ้ยแสดงความรักที่มีต่อกันออกมาให้เยอะๆ
อืม
เพราะทุกวันนี้มันขาดโลกใบนี้มันก็ขาดประเทศนี้มันก็ขาด
ค่ะ ค่ะ
แสดงความรักออกมาเจอหน้าอย่างภรรยาแฟนหอมกันไม่เป็นไรแต่น้องๆฟังนะครับต้องเป็นภรรยาเป็นสามีกันก่อนนะครับไม่ใช่แบบว่าอยู่ในชุดนักเรียน
อย่าหอมทุกวันเลย
โอ้ย
นักศึกษาไป
ตามมุมนะ
ยืนหอมกันกลางถนนงี้โดนเคหัวเลยนะ
ไม่ เออเมียคนเดียวมันกล่อยนะ
เอ๊ะยังไงเนี่ย
ฟังอีกเมียเป็นไง
สงสัยต้องต้องแดงแองเจิล <laughs> ไอเลยครับ
พี่อ๊อฟกลัวเมียไหมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกบางทีก็ดื้อบางทีก็ว่ายากอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างเริ่มแก่แล้วเริ่มว่ายากอยู่บ้านเหรอพี่อ๊อฟจะช่วยงานบ้านเมื่อคนใช้ไม่อยู่ต้องถูบ้าน แล้วก็จะต้องไปเลือกซื้ออ่า ม็อบที่ถูกใจ <laughs> ม็อบถูบ้านที่ถูกใจเพราะเขาจะไม่ยอมถูด้วยเข่าเพราะเข่าเขาแตกเขาบอกเดี๋ยวเข่าเขาเสียก็ต้องเป็นม็อบถ้าแบบวันไหนที่แบบว่า จะมีอซอรู้แหละเดี๋ยวต้องอะไรละ เขาจะมีเป็นบางเวลา <laughs> บางช่วง แม่จ๋าแม่จ๋า <laughs> วันนี้อย่างนี้อย่างนั้นก็จะต้องมีเกริ่นก่อนเนี่ยถ้าซื้อไอ้นี่เนี่ยนะมันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งแค่นี้เองหน่อยหน่าหน่อยหน่านะแม่นะหน่อยหน่านะนะคนสวยนะ เพราะคนสวยนี่ใจอ่อนทุกที <laughs> สำหรับพี่อ๊อฟก็คงจะไม่มีอะไรที่จะต้องฝากถึงแล้วนะคะเพราะว่าเจอกันทุกวัน แต่สมชายเข็มกลัดเธอเมื่อไหร่จะมีหลานให้ดิฉันคะแล้วก็อย่าเอาเมียหลบหลีกไปมาเพราะว่าเวลาเจอพี่เนี่ยก็ไม่เคยเอาเมียมาเพราะอะไรฮะ เพราะจะเข้ามาสมาคมใช่ไหม <laughs> กลัวว่าพี่จะเสี่ยมสอนอะไรหรือเปล่าฮะเต๋าพามาบ้างก็ได้พี่จะได้พูดคุยให้นัดฟังบ้างถึงหลักการในการดูแลสามีเอาใจสามียังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไปเรียนไปเรียน advance ไงคะคุณ
พามาบ้าง
นี่นะผมว่าหลังๆเนี่ยผมจะกลัวเมียพี่มากกว่าพี่แล้วนะ
เออ
คือหลังๆนี่เออ
ผวา
คุณอ๊อฟคะเดี๋ยวก่อนถามคุณถามคุณอ๊อฟนิดนึงเวลาเจอภรรยาบ่นมากๆทำยังไง
ใช่ไหม
ภรรยาบ่นมากๆเหรอครับ อืม จริงๆแล้วมันมีหลายวิธีในการแก้ไขปัญหา แล้วก็การเอาชนะภรรยาที่ขี้บ่น
เดินหนีซะ
นะครับ นั่นก็เป็นทางออกทางหนึ่ง
แต่เดินตามครับ
กับผมกับผมคือ
ไม่แต่เสียงภรรยาเขาน่ะเดินหนีก็ยังได้ยินอยู่นะ
มันแล้วแต่นะคุณแล้วแต่คุณจะเลือกวิธีไหนสำหรับผมผมทำให้ชิน
อ๋อเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไป
ผมสร้างผมทำให้ชินแล้วผมสร้างเป็นเสียงเพลง
อ้าว
ถึงว่าฟังเพลงทุกวัน
ไม่ได้ยินแล้วนอนไม่หลับ
เอ้ยเอาจริงๆพูด
ประหนึ่งว่าภรรยาร้องเพลงให้ฟังทุกวัน
พูดแล้วจะหาว่าเวอร์
นึกถึงเขาไว้นึกถึงเสียงก็จะเห็นปากเบิกมาลอยอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วยกันทายหน่อยนะฮะทั้งคู่เลย
คล้ายๆธรรมะ
ครับผม
ปากคุณแดงคือปากไหน
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายไม่ถูกเลยยุ่งเลย
ตอบผิดนะมึงตาย
เมียพี่ด้วยนะ
พี่อะหอมเมียทุกวันอะคงเห็นหรอกอะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับข้อนี้เลยมอเตอร์ไซค์ที่ขอแม่จ๊ะแม่จ๋าไว้เนี่ย
เบอร์สามนั่นจะเมียผมพี่ อ่ะ
หนึ่งสองสามหันมาข้างนอกเลยสิคะ
หันให้ดูหน่อยไม่ต้องอาย
หมายเลขสองค่ะหมายเลขสองเหมือนกันทำไมคะ
หมายเลขสอง คุณอ๊อฟมั่นใจว่าเป็นเบอร์สอง
แม่ผมจูบทุกวัน
นี่
จะอ้วกป๋า
จูบทุกวัน
เอาคุณไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้ดูที่ข้างๆนะเขาเลี่ยนแล้วเอาเฉลย
มา
ปากกินบ้านกินเมืองอย่างนี้ปากหนูแหม่มเองค่ะ
จำได้ไหม ทายถูกหรือเปล่าปากเนี้ยปากที่ทั้งบ่นเก่งทั้งพูดมาก <laughs> แล้วก็โอ้ใช้งานสารพัด
ปากแนทเองค่ะทายถูกไหมคะ
เป็นอันว่าถูกนะคะแหม
เป็นไงอีกตัวแล้วนี่
เออแล้วเขาก็ได้ได้ใจจากเมียด้วยนะคุณนะ
เออ
เพราะว่าไทย
ทายถูก
จำได้เลย
ไม่ไม่เสียแรงเห็นไหมกลัวเมียจะได้ดีแบบนี้
จำกลิ่นได้ครับ
ก็จูบทุกวันคน
กลัวเมีย
ใช่
เรา
ผมก็เหมือนกัน
ฉันก็เหมือนกัน
จูบกับวิลลี่ทุกวัน
จูวิลลี่ทุกวัน
อ้าวพักจูบกันสักครู่ครับ
เธอลืมไปแล้วว่าเราอยู่หลังคาเดียวกัน
ช่วงที่สองสนับ
อ้าวมาคุยกับลูกผู้ชายตัวจริงกันต่อนะครับจริงๆแล้วก็คุ้นเคยจากการเล่นฟุตบอลกันมาก่อนใช่ไหม
ครับ ครับผม
รู้จักกันมาก่อนแล้วซีกันมาก่อนแต่ก็มาซีกันมากตอนไหน
ตอนถ่ายโฆษณาครับ
ถ่ายโฆษณา
ยิ่งซีหนักเข้าไปอีก
เพราะว่า เพราะว่าต้องออกคอนเสิร์ตด้วยกันเนาะ
กี่วัน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็คือสนิทกับกับป๋าออฟมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เล่นละครด้วยกันเรื่อง
อืม ค่ะ
ฝัน
ฝันกลางตะวันแล้วก็ซีกันเพราะว่าอย่างผมก็จะชอบอะไรเหมือนเหมือนป๋าออฟเขาก็คือจะชอบรถชอบปืน อะไรอย่างเงี้ยครับคือจะชอบเหมือนกัน
ครับแล้ว
มอเตอร์ไซค์
ที่ถ่ายโฆษณานี่เห็นเห็นซีกันเนี่ยถ่ายกันกี่วัน
อ่าประมาณสองวันนะครับ ประมาณสองวันครับ
แล้วหลังจากนั้นมี
ทัวร์คอนเสิร์ตอีก
โปรโมชั่นต่อเนื่อง
ครับยี่สิบจังหวัด
ก็สนุกสิคะเพราะว่ามีสองหนุ่มคงอำกันแหลกบนนั้น
<laughs> ได้ครับก็
ส่วนใหญ่จะอำเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องเมียเนี่ยแหละครับ
จีพาฐานนะ ส่วนมากคือวิธีเอาตัวรอดของเราบนเวทีคือการพูดเรื่องเมียครับมันจะทำให้เรามี
คนชาวบ้านชอบอยู่แล้วครับ
คึกครื้น
เรื่องคุยเยอะ
ครับ
เพราะงั้นคือ
นินทาเมียบนเวทีมันมันยิ่งนัก
ครับ
ไม่ใช่ดินทาก็แบบว่าพูดถึง
คุณจะบอกว่าคุณกล่าวชมเลยฮะ
ความ อ่าเป็นวีรกรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ย
สรรเสริญสรรเสริญภรรยา
สรรเสริญภรรยา
คุณอ๊อฟบอกว่าที่มาสนิทกับเต๋าเนี่ยด้วยเหตุผลสั้นๆเพียงไม่กี่ข้อเองคุณมาสนิทกับเขาเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรบ้าง หนึ่ง ความหล่อสูสีกัน
ก็เอ่อจริงๆแล้วทำงานด้วยกันแล้วก็พบเห็นอยู่ในอยู่ในแวดวงของของวงการบันเทิงเจอกันบ่อยโดยเฉพาะในสนามบอลแล้ว
ครับ
เป็นแบบ
ก็อีกอันหนึ่งก็คืออย่างที่บอกอะความหล่อ
เขานี่ทุกอย่าง ครับ
ความหล่อ
ที่คบกันนี่อยู่ที่ความหล่อเท่ากัน
พี่พี่ ครับพี่กับผมนี่ใกล้เคียงกันมากพี่ ครับความหล่ออย่างเดียวนะพี่วัยห่างกันเยอะครับ เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิดต้องอธิบายเขาฟังนิดนึงครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเต๋าเนี่ยเขาชอบคุณอ๊อฟมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่
ครับตั้งแต่สมัยโอ้ยผมเป็นนักเรียน
เขาเป็นแฟนเลยอ่ะ
ก่อนเออก่อนที่
นะครับ ผมชอบมากคือผมจำเขาติดตาตอนที่พี่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่นิมิบุตรแล้วป๋าออฟเข้ามอเตอร์ไซค์โบราณเนี่ยไปวิ่งในสนามมอเตอร์คอร์สวิ่งมาสักพักรถถังไล่
ไม่ถึงวิดีโอ
คือ
ก็เลยปลื้มใช่ไหม
ไม่ถึงวิดีโอ
บ้าดีครับ
ก็เลยปลื้มความบ้าของเขา
ครับผม
เห็นบอกว่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์คันแรกยังต้องปรึกษาป๋าเลยนะ
ใช่ครับ
อ้าวในฐานะผู้รู้
แล้วป๋าให้คำปรึกษาว่าไง
อ่าตอนนั้นก็คือจริงๆแล้วผมผมก็มีมอเตอร์ไซค์ของผมปกติอยู่แล้วแต่ครั้นี้อยากได้คันใหญ่ๆไว้ขี่เล่น คราวนี้ ตอนนั้นอยากได้ Harley Davidson นะครับก็ถามป๋าป๋าขับอยู่แล้วก็เลยถามว่าป๋า Harley นี่ถ้าผมจะขับเนี่ย จะเอารุ่นไหนดี
ต้องอันไหน เขาเขาต้องมีด้วยเหรอคะว่าต้องดูตามตัวตามไซส์ตามอะไร
ตามไซส์
ใช่ครับจริงๆ
ก็มีมีมี
อ๋อเหรอเหรอ
จริงๆเมืองนอกเนี่ยเขาเขาดูตาม body นะฮะเวลาซื้อมอเตอร์ไซค์
อืม
คือคือจริงๆแล้วรถทุกคันเนี่ยดีหมดแต่ว่าบางทีเนี่ยตัวเราเล็กไปแล้ว body ใหญ่เนี่ย
อืม
เวลาขับเร็วๆแล้วมันเอาไม่อยู่
แล้วซื้อไหมคะ
สามวันเท่านั้นเองครับแนะนำไปสามวันได้รถเลยครับ
คิดตกเลย
ครับเหมือนเดิมครับคือคือลูกเขากำลังจะเข้าโรงเรียน
อีกอย่างที่เหมือนกันก็คือการบ้าซื้อรองเท้าสตั๊ดครับ
ครับ
แฟชั่น
แฟชั่นเลยเน้นเป็นผู้นำแฟชั่นเรื่องรองเท้า
ใครจะเป็นคนซื้อซะส่วนใหญ่
ครับ คือผมซื้อครับ
ซื้อเลยด้วยทุน
ครับ
ส่วนหนึ่งได้อยู่แล้วจากจากของของที่
ทรัพย์ส่วนตัว
ของคือส่วนหนึ่งก็คือผมจะมีสปอนเซอร์เขาสนับสนุนอยู่แล้วนัดกันว่าถ้าเกิดเบคแคมเปลี่ยนรองเท้าเมื่อไหร่ผมเปลี่ยนด้วย
บริษัท
แล้วตอนนี้ของคุณอ๊อฟมีกี่คู่แล้วคะ
ครับ ของผมก็เยอะครับประมาณเกือบยี่สิบเหมือนกันครับ
ซื้อมาหมดเลย
คือวิธีวิธีวิธีการวิธีการได้เขาเขาไม่ซื้อเพราะเคยขอแล้วภรรยาบอกว่าไงนะฮะเวลาแพงๆไปขอรองเท้าสตั๊ดเขาว่า
ประมาณยี่ประมาณยี่สิบคู่ ต้มกินได้ป่ะ
ถ้าต้มกินได้ก็จะให้ซื้อ เออ
แล้วมันต้มกินไม่ได้ไงก็เลยไม่ซื้อเลยเหรอ
ก็ไม่ซื้อแล้วทำยังไงครับ
ไม่ซื้อครับ
แล้วเอามาจากไหนอะคะ
ขอเขาอย่างเดียวเลยฮะ
อ๋อ พอดีป๋าออฟก็จะใส่รองเท้าเบอร์เดียวกับพี่เป็ด
ใช่ฮะ
พี่เป็ดเชิญยิ้มอะครับคือเขาจะได้ตลอดเนี่ยแล้วผมก็จะมองแบบเอาอีกแล้วพี่เป็ดพี่เป็ดจะใส่ไปนะเดี๋ยววันนี้ป๋าออฟมาเฮ้ยกูเก็บก่อนกูเก็บก่อนเดี๋ยวมัน
อืม
คุณเป็ด
ขอ
รองเท้าสวยนะ แกก็จะแบบ ซื้อไหนอะที่เนี่ยอยากได้รุ่นเนี้ยแน่เราถาม
นี่ ต้องมีถามสถานที่ด้วย
ร้านขายยามั้ง แกตอบแกตอบอ่าพี่เป็ดร้านขายยามั้ง อ๋อ งั้นช่วยไปร้านขายยาแล้วเอารองเท้ามาให้คู่หนึ่งนะ
คุณยา
แค่นั้นเองมึงเอาไปเลย
ถ้าเป็นสองของสองท่านเองล่ะใครจะเป็นคนยืมใครจะเป็นคนซื้อ มียืมกันไหมคะ
อ๋อคนละเบอร์ครับรองเท้าคนละเบอร์
คนละเบอร์ครับคนละเบอร์
กระดูกคนละเบอร์
ครับ
ของพี่เต๋าจะเล็กกว่านิดนึงใช่ไหม
ผมโชคดีครับที่คนละเบอร์
ถามเลยแล้วกัน
อ้าวว่ามา
รองเท้าสตั๊ด ที่เต๋าใส่แข่งเป็นประจำ คู่ไหน
คู่ไหน
เฮ้ย มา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  มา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 
อ่า
ใส่พอดีไหมฮะ
อ่าเขามีอารมณ์เอาต้องมาดูต้องมาดู
เนี่ยมันใส่ล่าสุดเอางี้ดีกว่า
เหรอ
ไอเนี้ยไม่ต้องบอกเบอร์อะไรแล้วดูเองก็แล้วกันมันใส่ล่าสุด
เป็นประจำเลยเหรอเป็นประจำล่าสุด
มันใส่ล่าสุด
อ่ะมาดูหมายเลขหนึ่งเป็น ถูกต้องค่ะ
โอ้โหรักกันมากๆนะตอบถูกทุกข้อเลยนะเนี่ยสามข้อติดๆแล้วนะ
อันนี้เป็น นั่นน่ะสิ ได้ใจไปสามดวงแล้วอ่ะ
เอาสนามไหม
ฮะ
แมตช์ไหนสนามไหนไหมเอางี้
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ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 
ดีกว่า ล่าสุดเลยในสนามสุพัชลาไสย
แข่งกับใคร
ก็ช่องสามแข่งกับช่องเจ็ด
เป็นอันว่าตอนนี้ได้ใจเราไปสามดวง
นอกจากได้ใจไปแล้วนะครับเห็นว่ามีของ
ค่ะ
น่ารักน่ารักมามอบให้แก่กันด้วยวันนี้
ใครให้ใครคะ
ก็ให้กันก็มีของมาให้กันคุณอ๊อฟก็มีให้คุณเต๋าไง
ได้สักที
ขอมานานเนี่ย
อะไรอ่ะอธิบายหน่อยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเป็นรูปถ่ายที่ถ่ายตอนที่งานเดวิดเบคแฮมครับ
เดวิดเบคแฮ
ขออนุญาตดูเลยครับ
ม
ดิฉันก็นึกว่าเขาเป็น
เขาเขาเป็นเขาเป็น
เฮ้ เขาเป็น
ดวงเออเขาเรียกอะไรขวัญใจของพี่เต๋าแล้วก็พอดี
ครับ
ก็อายุเท่ากันด้วยนะ
วันนั้นเนี่ย เราเราเข้า
ครับ
ใช่ป่ะ
เราเข้าไปไปอยู่ในสนามแล้วได้เล่นเล่นฟุตบอลกับเขา
กระทบไหล่เลยครับ
นะครับแล้วก็เออได้พูดได้คุยแต่ว่าเราไม่มีกล้องเลยเขา
โอ้ยแต่ตอนนั้นตื่นเต้นมาก ครับ
แล้ว
ห้ามเอากล้องเข้าไปเด็ดขาด
อ่ะแล้วใครถ่ายให้
ภรรยาผมพยายามขึ้นไปถ่ายอยู่บนเวทีแล้วพอคนมันกระโดดมันก็สั่นอย่างเงี้ยมันก็มันมันซูมเข้าไปไม่ได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วพอดีเราได้ตากล้องจากพี่ที่เอ่อ
เป็นเป็นนักข่าวเป็นสื่อมวลชน
เป็นนักข่าว
เต๋าเองก็จะมีอะไรมอบให้ด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาก็เตรียมของเขามาคุณ
ครับ ครับผมครับ
ตันทันทั
แลกกันนะครับ
น
ไม่ใช่บอมครับป๋า
เนี่ย
มันคืออะไร
มนุษย์ฮาเล่ครับมนุษย์ฮาเล่
ก่อน
นี่ฮา
ฉัน
ก่อนจะได้
เล่แมน
จะเฮฉันจะเฮตามเขาทำไม
รถเอาเสื้อไปก่อน
นี่
ไม่รู้ไม่ได้ให้ฉันซะหน่อย
เขามีความรู้สึกว่า
ว่า
เห็นปะบิวมันต้องบิว
เขามีความรู้สึกว่าเร็วๆนี้ผมจะได้มอไซค์ใหม่แน่ๆ Thank you ครับ
มีความรู้สึกว่าจะได้ไหม
เพราะฉะนั้นเสื้อมาก่อน
รถตามมาทีหลัง
จะตามมาไหมอ่ะ
ต่างคนก็ต่างมีของมาฝากกันแล้วในช่วงหน้าเรามีใจอีกสามดวงค่ะมาลุ้นกันดูว่าจะได้ถึงหกดวงหรือเปล่าถ้าหกดวงแล้วก็มีเงินพิเศษจาก
โฟร์โมสอีกหนึ่งหมื่นบาทครับพักสักครู่ครับ
เธอลืมไปแล้วว่าเราอยู่หลังคันเดียวกัน
ช่วงที่สามสนับ
ปกติในช่วงนี้เราจะส่งไกด์ผีไปที่บ้านค่ะคุณค่ะแต่ว่าบ้านนี้เป็นสองบ้านไงอย่างบ้านคุณเต๋าเสาเอกก็ยังไม่ได้ลงเลย
แล้วตกลงไกด์ผีเราจะไปไหนครับ
วันนี้เราปล่อยไกด์ไปที่รถค่ะไปยึดรถพี่อ๊อฟ
ไปสิงรถเขาเลยครับ
ไม่ใช่สิงค่ะไปหาดูว่าของแปลกปลอมมีอะไรบ้างคนสัตว์สิ่งของสามอย่าง
เออที่มันไม่ใช่ของเราแหละลองไปดูนะครับ
ว้ายโอ๊ยตกใจหมดเลยค่ะมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง <laughs> วันนี้มอแหม่มรักรถนะคะภูมิใจนำเสนอรถเชฟโรเลตรุ่น จี ซี ไม่ใช่ค่ะรถเชฟโรเลตรุ่นสติงเรย์นี่ค่ะเป็นรถสุดเก๋าของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อ้ายเท่ค่ะเท่เท่เหมือนพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เลยค่ะอ้ายพี่อ๊อฟขออีกเพลงขออีกเพลงค่ะพี่อ๊อฟว้าวขออีกเพลง คืออย่างนี้ค่ะพี่ออฟเนี่ยเป็นคนรักรถเก่าค่ะก็เลยดูแลรักษารถทุกอย่างนะคะให้อยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมคะให้ประหยัดน้ำมันพี่ออฟก็เลยงดเติมน้ำมันค่ะอ้ายงดเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่พอนะคะงดใส่แบตค่ะถอดแบตออกเลยตอนนี้นะคะก็เลยสตาร์ทไม่ได้ใครก็ขโมยขับไปไหนไม่ได้เด็ดขาดค่ะจอดไว้เฉยๆสวยๆ พี่เต๋าอ่ะเขาก็คลั่งไคล้รถไม่แพ้พี่ออฟเหมือนกันละค่ะเพียงแต่ว่าของพี่เต๋าเนี่ยเขาไม่ได้เน้นรถเก่าอย่างเดียวเขาเน้นรถถูกใจภรรยาค่ะ นี่อย่าหาว่างั้นงี้เลยนะล่าสุดค่ะออกรถเปอร์โยเปิดประทุนให้พี่นัทเป็นของขวัญวันเกิดอุ้ยน่ารักจริงๆเลย นะ จะว่าไปแล้วอ่ะก็ใกล้จะถึงวันเกิดน้องแหม่มแล้วล่ะค่ะพี่เต๋าน้องสาวคนนี้ก็อยากได้รถเปอร์โยกับเขาเหมือนกันแต่ว่าเอาแบบไม่ต้องเปิดประทุนก็ได้นะคะพี่เต๋า ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมพวกเนี่ยแล้วดูใครผีเพลิน
ดูไกด์เพลินไปหน่อย
เห็นไหมสามอย่างมีอะไรบ้าง
เห็นเห็นเมื่อกี้น่าจะเป็นที่บังแดด
ที่บังแดดอันหนึ่งอะครับ
อันหนึ่ง
ไม่มีใช่ไหมเราไม่บังแดด
บังเหรอคะ
แล้วก็หัวเกียร์
หัวเกียร์
ทำไมครับหัวเกียร์เป็นอะไร
มีผ้าอะไรไปคลุมอยู่ครับ
เป็นตุ๊กตาตุ๊กตา
อันที่สามก็คือ
ในกระโปรงอ่ะในกระโปรงมีอะไรเพราะเขาไปเปิดกระโปรงเนี่ย
ตอนเปิดฝากระโปรงรถจะเป็น
นั่นน่ะมีอะไรอย่างหนึ่งตรงนั้นน่ะ
บริเวณนั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
แหม ร็อกเกอร์รุ่นเก่าอย่างพี่ออฟอะก็คงจะไม่ใช้คิตตี้หรอกใช่ไหมคะสองอันเนี้ยของแหม่มค่ะ <laughs> สองอันร้อยเอาไหมคะ สี่อันห้าสิบ ซื้อสองแถมสี่ซื้อสี่แถมหกเอาไหม โอ้ยตั้งแต่มีครอบครัวนี่ขยันทำมาหากินนะคะนี่เลยค่ะว่างๆเลยนะคะก็ทำเป็นแท็กซี่ป้ายดำค่ะรับส่งผู้โดยสารเอ๊ะผู้โดยสารน่ารักน่ารักอย่างแบบเนี้ยส่งฟรีหรือเปล่าคะ ขับรถระวังชนซุกซนระวังหัวกระบาลแตก อุ้ย เคยแตกหรือยังอะคะ
ถูกไปสองอย่าง
สอง
นะเฉียวเฉียวชน
ไม่เห็นไม่เห็นป้ายแท็กซี่
แหม
แล้วเป็นหน้าผมด้วยนะ
ใช่แล้วเล็กมาก
นี่เจ็ดวันเมียยังใช้ไม่คุ้มพอนะฮะเวลาที่เหลือขับแท็กซี่เลยครับ
คุณเต๋าทำงานหนักนะฮะเอาเป็นว่าได้ใจเพิ่มไปอีกสองดวงรวมเป็นห้าดวงค่ะ
ห้าดวง
ได้ห้าดวงนะคะก็จะไม่ได้รับเงินพิเศษจากโฟร์โมส หนึ่งหมื่นบาทไปนะคะต้องได้หกดวงเท่านั้นอ่ะ
ครับ แต่เปิดแผ่นป้ายได้ทั้งหมดห้าคู่นะครับซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ คู่ไหนคะ
โตโต้
เปิดมาเป็นหลังคาค่ะ หาส่วนหน้าให้เจอหรือโฟร์โมสนะคะก็ได้หนึ่งหมื่นบาทแผ่นป้ายไหนคะ
หาคู่ให้เจอครับ
เอาอีซูซูครับ
เปิดมาเป็นหลังคาค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
รับไปหนึ่งหมื่นบาทแน่ๆแผ่นที่สองคู่ที่สองแผ่นป้ายไหนคะ
เอาคัพนูเดิลครับ
โฟร์โมสหรือเปล่า เป็นหลังคาค่ะ
เอาหาคู่ให้เจอครับ
หาคู่ให้เจอหรือโฟร์โมสก็ได้หนึ่งหมื่นบาทแผ่นป้ายไหนคะ
เดลิโอ
หลังคาสองหมื่นบาทแล้วนะคะ
สองหมื่นแล้ว
คู่ที่สามค่ะ
แพนทีนเมื่อก่อนภรรยาผมโฆษณา
โฟร์โมสหรือเปล่าหลังคาค่ะ
พี่สาว
แผ่นต่อไปแผ่นป้ายไหนคะ
โดโซครับ
เป็นโฟร์โมสก็ได้นะคะโฟร์โม
ว้าว
ส รับไปอีกหนึ่งหมื่นบาทเป็นสามหมื่นแล้วนะคะคู่ที่สี่ค่ะแผ่นป้ายไหนคะ
สามหมื่นแล้วครับ
เค เอฟ ซี ครับ
โฟร์โมสหรือเปล่าเป็นหลังคาค่ะ
อ่า มาหาคู่ให้เจอแล้วหาโปรโมทให้ได้ครับ
ป๋า
แผ่นป้ายไหนคะ
เอาเดี๋ยวมันเอ
อ่า
โฟร์โมสโอ้
สี่หมื่น
เจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงๆสี่หมื่นบาทคู่
โอ้โห สะสมจะได้มอเตอร์ไซค์แล้ว
คู่สุดท้ายค่ะ
โอเอชิครับ
โฟร์โมสหรือเปล่า เป็นหลังคาค่ะ แผ่นป้ายไหนคะ
ฟรีบัสรองเทา
รองเท้านัก้เรียนฟรีบัสนะคะมาดูเป็น
อ้าว
โฟร์โมสก็ได้หลังคาก็ได้เป็น
เอ๊ เลือกเก่งมากๆเอาไข่กุ้ง
อ่ะเรามาดูนะคะว่าโฟร์โมสอยู่ตรงไหนบ้าง ทั้งสองท่านรับไปห้าหมื่นบาทค่ะ
ห้าหมื่นบาท
เชิญค่ะเชิญค่ะต้องบอกว่าทั้งคุณนัทและพี่แดง
เตรียมตัวเถอะเตรียมตัวมีรถมอเตอร์ไซค์เข้าไป
ตอนนี้ก็ถ้าจะแบ่งกันก็คงจะเป็นคนละสองหมื่นห้านะคุณนะก็
ได้ล้อไปก่อนนะ
กลับไปก็น่าจะได้ตังค์ครบนะ
เอาล้อไปก่อนนะค่อยๆสะสมนะ
ไอ้ล้อไม่เท่าไหร่หรอกเงินต้องครบ
เอ่อช่วยบอกด้วยนะครับว่า สองหมื่นห้าพัน นี่หักภาษีนะครับเดี๋ยวยอดเงินไปถึงบ้านมันไม่เต็มมันเต็มไม่เต็มแล้วผมโดนนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใช่ไหมคะ
เขารู้เขาอยู่ในวงการเดียวกันกับเรานี่แหละ
ไม่ได้ฮะต้องชัดเจนครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าให้เต็มใช่ไหม
ก็หาว่าให้เต็ม
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็พบกันใหม่นะครับกับรายการหลังคาเดียวกันครับทุก
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงสามสิบห้า วันอาทิตย์ทางช่องสามครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ